อ่ะโอเค เสร็จกิจกรรมการสำรวจเรียบร้อยละการหาการสันนิษฐานใช่ไหมทุกอย่างที่เรา ไปทำเนี่ยก็คือใช้องค์ความรู้แล้วก็ใช้ ความคิดการวิเคราะห์ของเราทั้งนั้นเลยนะได้ จิ้กุ่งทั้งหมดกี่ตัวครับวันนี้
6 ตัว
6ตัวเลยนะครับแล้วจิ้กุ่งที่เราจับได้เนี่ยเป็นไปตามที่เราคิดและสันนิษฐานเลยไหม ว่ามันจะต้องอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณนี้เป็นไหมครับ
เป็น
เป็นทุกหลุมเลยไหม 100% เลยป่ะ
ไม่
ไม่
50-50
50-50 นะแต่ว่าส่วนใหญ่นี่ก็คือ เจอเลยเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เราสันนิษฐานก็คือจะอยู่ในบริเวณที่เป็นไงครับชื้นแฉะใช่ไหมแล้วก็จะมีลักษณะเป็นขุยๆแล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมีอะไรครับ เป็นหญ้าบ้างเล็กน้อยเนาะ
มีไหม
แล้วคราวนี้ไอ้ที่เราขุดไม่เจอเนี่ยมันกลายเป็นอะไรครับรูของอะไร
รูหลอก
รูหลอก <laughs> มีรูหลอกมีรูไส้เดือน
ดู
เพราะฉะนั้นแล้วมันแตกต่างกันไงสรุปละแตกต่างกันยังไงดูยากไหม ดูยากสรุปแล้วก็คือดูยากเนาะมันคล้ายกันมากเลยใช่ไหมครับเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ไปเจอรูหลอกใช่ไหมครับขุดไปแล้วมันไง ตัน
มันไม่มีรู
โอ้แสดงว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเรียนรู้ไหมครับ
มี
มีการเรียนรู้มีการป้องกันตัวเองไหม มีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับในคาบนี้เป็นไงสนุกไหม
สน
สุนุกมากชอบอย่างให้มีอย่างนี้ทุกคาบเลยไหมโอ้จะได้รวยๆกัน
ก
ถ้าเกิดว่าไปขายตัวละ3 บาทได้กี่บาทแล้วเนี่ยวันนี้
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่6 ตัวตัวละ3 บาทกี่บาทละ
9 บาทค่ะ
อะ19 บาท
19 บาท
6 ตัวตัวละ3 บาท6 ตัว ตัวละ3 บาทได้กี่บาท
อ๋อ12ค่ะ
ฮะ
12 บาท
6 คูณอะไรครับ2 หรือ 3
12 4 12 4 ตัว
เราได้ตอนนี้เราได้จิ้กุ่งอยู่6
3 บาท 3 2 6 6 6
ตัวถ้าขายตัวละ3 บาท จะได้เป็นเงินกี่บาทครับ
9
6 คูณ 3เป็นเท่าไหร่
ขณะนี้เวลา
เอ้ย
6 3 18
เดี๋ยวต้องไป6 3เท่าไหร่ครับ
11:30
18
18เอาละเดี๋ยวไปซ่อม
ถึงเวลาพักรับประทานอาหารแล้วค่ะ
สูตรคูณกับครูอะไรเนี่ยคณิตศาสตร์
ปูนิว
เดี๋ยวไปซ่อมสูตรคูณกับครูนิวเนาะแต่ตัวชี้วัดวิชาวิทยาศาสตร์เราผ่านกันทุกคนนะครับเนาะอ่ะงั้นปรบมือให้ตัวเองนะครับเยี่ยมมากเนาะก็ผ่านตัวชี้วัดละนะครับอ่ะคราวนี้กิจกรรมการเรียนรู้ในคาบถัดไปเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ โอเคคาบนี้มีใครสงสัยอะไรไหมหรือมีใครอยากจะพูดสอบถาม มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเนาะปัญหาคือเกิดจากการที่เราขุดและ ไม่ได้ที่กลุ่ม 100% ใช่ไหมมีการผิดพลาดไปเจอไส้เดือนนั่นเอง
ไม่มี
อะไรนะ
มีตัวที่หัวขาดด้วย ไป
ตัวที่หูขาด
สับไปโดน
ล้อสับไปโดนสับไปเสร็จปุ๊บหูขาด
หัว
หัวขาด หัวขาดแล้วตายไหมเนี่ยทีนี้
ตายค่ะ
ตายเรียบร้อยแล้วเหรอโอ้งั้นราคาตกแล้วเนี่ยเนาะ
แล้วพี่ปิ่นก็ล้างน้ำมัน
อ่ะโอเคใครจะเอาไปไหมเนี่ยทำน้ำพริก
พี่ปิ่นตัวที่ตายพี่ปิ่นเอาไส้ออกเรียบร้อยค่ะ
ฮะ อ๋อใส่ออกเรียบร้อยแล้ว
พร้อมทอดแล้วค่ะครู
พร้อมที่จะไปทอดแล้วใช่ไหมอ่ะไอตัวนี้ใครจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
เอาไปทอด
ทอดเหรอ
น้ำพริกค่ะ ไส้ก่อนแล้วก็ไปทอด
แล้วก็ทำน้ำพริกเนาะใครจะเอาไป จองเลยใช่ไหมครับโอเคแล้วก็อย่าลืมอุปกรณ์ดักนะครับเนาะตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนะครับครบไหม น่าจะครบเนาะอ่ะโอเคงั้นภาพนี้เอาไว้เท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณ
ออกไปเป็นรางวัลไปทำน้ำพริกแล้วมาแบ่งเพื่อนแล้วก็ครูด้วยนะโอเคนะ
ครูคะหนูว่ามันน่าจะไม่พอนะคะบ๊ายบาย
จะพอกินเหรอคะ พอกินเหรอมั้ง
<laughs>